เขาเรียกเหยี่ยวอะไรพี่ตัวนี้
Harris Hawk ครับ
Harris Hawk อ๋อ พี่ซื้อมานี้ตอน เล็กๆด้วยยังไง
ไม่พี่ฝึกตอนโตครับถ้าซื้อมาตอนเล็กไอ้พวกนี้มันฉลาดมันถ้าเอามาตอนเด็กๆมันติดคนเลย
อ๋อ
ไม่เอาเหยื่อไม่สนใจเหยื่อ
อ่า
เนี่ยต้องเอามาตอนแบบว่า
อ่า
ใกล้บินได้แล้วครับ
ใกล้บินได้
ใช่ให้พ่อแม่มันเลี้ยง
อ๋อ
ก็สัญชาตญาณอะไรอย่างเงี้ยครับให้แม่มันล่ามาป้อนมัน
อ๋อ อ๋อก็คือถ้าเราเอามาเลี้ยงตอนเล็กๆเนี่ยมันจะติดมันจะติดคน
ใช่ เราต้องซ้อมเยอะครับหมายถึงเราต้องหาเหยื่อที่เราต้องการล่าครับ
อ่า
มาให้มันหัดคาบ
อ๋อ
มันจะฝึกเยอะ
สายโหดนะ
ใช่มันจะฝึกเยอะกว่าพ่อแม่มันเลี้ยง
อ่า ไอ้นี่คือปิดตาคือให้มันพักผ่อนนะนะ
พักผ่อนครับ
อ๋อคือ
ไม่ปิดตาแล้วก็ไปก็บินไปก็อะไรเงี้ยครับถ้าอิ่มแล้วเรียกไม่ค่อยกลับ
อ๋อคือ <chuckles>
มาเกะ มาเกะ ลองถือได้พี่ลองนะเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้
อ่าครับครับ
เออแต่แปลแม่งอยู่นานแล้วนะ
ไอ้นี่เท่าไหร่นะครับกี่ขวบ
อันนี้ยังไม่ขวบจะขวบแล้วครับเนี่ย
อ๋อ ปลดประจำการนี่เท่าไหร่อายุเท่าไหร่
ก็เริ่ม 3-4 เดือนก็เริ่มทำงานแล้วครับ4 เดือน
แล้วปลดประจำการนะ
ไม่มีปลดครับ
ไม่มีปลดตลอดชีวิต
ถ้ามุด 5 ปีอ่ะเข้ากรงเพาะได้แล้ว
อ๋อ
รอเล่นลูกมันนะครับ
อ๋อ
ก็เป็นแม่พันธุ์ไปแล้ว
ใช่ครับ เพราะไอ้พวกนี้ถ้ามุด3 ปีขึ้นไปมันจะมีความคิดของตัวเองแล้วเอามันไม่อยู่ครับพี่
เออ
มันจะฉลาดกว่าเราแล้วอ่ะ
พี่ดัน สนใจเหรอ
เหมือนคนนะสนใจอยู่สนใจอยู่
ผ่อนได้ผ่อนได้พี่
เออ
หรือเลี้ยงเฝ้าบ้านนะพี่
ตัวเท่าไหร่ครับ45,000
40,000 45,000
อ่า
ค่าฝึก5,000พี่ นกพร้อม
ครับ
ใบเกิดโอนชื่อ
อืม มีใบทรงใบเซอร์เหมือนในหมาพันธุ์นะนะ
ไอ้พวกนี้เหมือนเลขบัตรประชาชนเราครับเนี่ย รหัสพวกนี้ครับ
อ๋อ แน่นอนจริง
แนะนำว่าพี่จะเลี้ยงแบบเลี้ยงปล่อยนะพี่ติด GPS ให้มันด้วยนะ
ๆอ่า
เครื่องติดสัญญาณเทเลก็40,000 กว่าบาท
อ๋อ
ไม่งั้นพี่หาไม่เจอนะ
ติดไว้ก็เอาล็อกไว้ที่ข้อเท้าอะนะ
จะเหน็บไว้ข้างหลังพี่ข้างหลังผมจะมัด
ติดปีกพี่มันจะผูกไว้กับปีกข้างหลัง
backpack ไว้เหมือนกระเป๋าครับ
อ๋อ
แล้วก็เสียบไว้
แต่ถ้าเป็นอินทรีนี่จะตัวใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ใหญ่กว่าครับใหญ่ อินซีทำงานไม่ได้พี่เทอะทะ
อ่า
ความเร็วไม่ได้ไอ้พวกนี้ยังไล่ไม่ค่อยจะได้ต้องเล่นตอนพวกนกเผลออะไรเงี้ยครับมันถึงจะจับได้
speed ต้นแม่นี่
สปีดต้นไม่ดี
ทั้งต้นทั้งปลาย
<laughs>
<laughs> ไม่ได้
เออ สวย
อันนี้มันสายพันธุ์อะไรนะพี่
Harris Hawk ครับ
แฮร์รี่ฮอก
มันเป็นสายพันธุ์เดียวที่จับที่เขาส่วนมากมาเลี้ยงจับใช่ไหม
ใช่ครับที่ถูกกฎหมาย
อ๋ออ้าวสายพันธุ์อื่นไม่ถูก
ไม่ค่อยถูกพี่
เออ
ต้อง Harris Hawk ผสมกับ
ทำไมอ่ะพี่
ยี่ห้ออื่นก็จะกลายเป็นถูกกฎหมายพี่
อ๋อ
เพราะในไทยเนี่ยจะมีนี่ตัวเดียวถูกกฎหมาย
ส่วนใหญ่เขาก็ใช้งานล่านก ไล่นก
ใช่ครับ
แล้วเอาไปเข้าป่าล่าไก่ป่าอะไรเงี้ย
ใช่กระต่ายอะไรเงี้ยครับไปเล่นกันก็สนุกดี
อ๋อ เออล่ากระต่ายไอ้กับพวกไอ้นกที่มากินข้าวอะเนาะ
อ่า
เออ
นกกวักเงี้ยพี่ ขี่มอไซค์ปล่อยเลย
เออ
อย่างผมเนี่ยขี่แต่อย่างมุ้นไม่มีนกผมขี่รถขอบขอบไล่ขอบขอบโรงงานอะนกเอี้ยงเต็มเลย มาจับได้ปุ๊บยังไม่ตายแล้วก็มาบีบให้มันร้องจากจากแล้วเพื่อนมันก็จะส่งสัญญาณให้เพื่อนมันหนีไปมันก็จะไม่ค่อยเข้ามากันละ
อ๋อ